หนึ่งสองสาม
กอ อะกะปอ อีปิกะปิกอ อะกะปอ อีปิกะปิ
สิบก็แปลว่ามาสิบเก้าก็แปลว่ามาเก้าแปดก็แปลว่ามาแปด
มอ อือมือหออือถือมือถือมอ อือมือหอ อือถือมือถือ สอเอาเสาฟอไอไฟเสาไฟสอเอาเสาฟอไอไฟเสาไฟ
อ่าต่อไปใคร อ่าลุกน้องเนียวเข้ามาค่ะ อืมเอาใหม่ลูกหนึ่งสองสาม
มออะมะลออะละกออกอมะละกอมออะมะกออะละกอ อกอมะละกอกรออะระบออะประประบะกรออะประบออะประบะ จออะจอรออูรูจอรูจอ จอรออูรูจอรู
อ่าเข้ามา
อะไรอ่ะ
อ่านเลย
ถอไอไถนออานาไถนาถอไอไถนออานาไถนา ทออาทาสออีสีทาสีทออาทาสออีสีทาสี สอเอเซมออามาเซมาสอเอเซมออามาเซมา ชอเอชอชอแอะแชะเชอแชะชอเอชอชอแอะแชะเชอแชะ กอเอเกลอ รอเอเลเกเรกอ เอเกลอเอเรเกเร สออัมสามพอเอาเผาสามเผาสออัมสามพอเอาเผาสามเผา รออะละกออัมกำละกำรออะละกออัมกำละกำงออัวงัวงอเอียงเอียงงัวเงียงออัวงัวงอเยเมียงัวเนีย มออะมะมอเอียเมียมะเมีย มออะมะมอเอียเมียมะเมีย
อ่านมาใหม่
มออะมะ ลออะละมะละ มออะมะลออะละมะละ
เอาใกล้ๆกันหน่อยเดี๋ยวไม่มีที่นั่นน่ะ
ออัมอัมพอเออเพออำเภอ ออัมอัมพอเออเพออำเภอ กออากะ
ต่อไป
ลออาลากะลา กออากะลออาลากะลา
โอเค คนต่อไป กล้องเสร็จนี่นะ เตรียมตัวเลย
จออัมจำปออีปีจำปี จออัมจำปออีปีจำปี
เพราะทำไมเยอะอย่างนั้นอ่ะ
ลออูลูหอ
เลขหนึ่งก็วาดแค่หนึ่งเลขสองก็วาดแค่สองนะ
อู หู ลู หู ลออูลูหอ อูหูลูหู
เลขหนึ่งก็วาดแค่หนึ่งเลขสองก็วาดแค่สองเลขสามก็วาดแค่
ฝอ อาฝาชออีซีฝาชี ฝอ อาฝาชออีซีฝาชี
อ้าว ต่อไป คนต่อไป
มอ อีมีปอ เอียเปียมีเปีย มอ อีมีปอ เอียเปียมีเปีย ตอ อาตาตอโอโตตาโต ตออาตา ตอโอโตตาโต ทอ เอเท พอ อีพีเทพี พอ เอเทพอ อีพีเทพี
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
กออะกะทออีทิกะทิ กอ อะกะทออีทิกะทิ
ต่อไป
โลโลมามาโลมา ลอโอโลมาอามาโลมา
ต่อไป
สอยสออีสีดำดำสีดำ สออีสีดำดำสีดำ
เอาเข้าไป ต่อไป
รออะระบออัมบัมระบัม รอ อะระบออัมบัมระบัม ออีทีวอ วีทีวี ทอ อี วี วอ อี วีทีวี บอ ไอใบ บออัวบัวใบบัว บอ ไอใบ บออัวบัวใบบัว
อ่ะต่อไป
คอโอคอโอโคลออำลำโคลำ คอ โอโคลอ อำลำโคลำ รออาราซอซาราซาร ออาราชออาชาราชา
อ่า
ดออาราซอเอสซี
นออีนี
นอเอเน ดาซี นี
อ่า
รอ อาราชอ อีชินอ อีนีราชินี
โอเค